ผมวันนี้ก็จะมาบอกประสบการณ์ ของการมา ตัดแว่นที่หมอแว่นตาสาขาสามพรานนะซึ่งปกติผมเป็น ลูกค้าตรงสาขาตรงตลาดพุธอยู่แล้ว แต่เห็นมาเปิดใกล้ๆบ้านก็เลยลองมาใกล้ๆบ้านดู ซึ่งตอนแรกที่มา ที่มาลองวัดค่าสายตานะครับ คือวัดละเอียดมาก ใช่วัดทั้งเครื่อง วัดทั้งเครื่องแล้วก็มีการใส่เลนส์ให้ โดยปรับค่าสายตาวัดสองอย่างเลย ซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันละเอียดมาก ซึ่งค่าสายตาผม จากสามร้อยเหลือสองร้อยก็แปลกใจว่ามันใช่หรือเปล่า แต่ว่าด้วยการ ทำงานของพนักงานเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะใช่แหละ ครับผม แล้วราคานี่ก็คือ ปกตินะ ไม่แพง ใช่ผมเลยเป็นลูกค้ามานานแล้วครับผมจบการรีวิวครับ